สวัสดียามมื้อเช้าครับ มื้อนี้พามาอัปเดตนะฮะ ลูกไก่ที่เฮาอนุบาลไว้นะครับ หลังจากแม่เพิ่นฟักออกมาแล้วนะครับ ฟักเป็นโตออกมาแล้ว แม่นี่ที่จริงก็ให้ลูก 19 โตนะครับ ได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ 1 สัปดาห์กว่าๆ นี่ละ 19 โตนะครับ ผมจับลูกของอีกแม่หนึ่งนะครับ ที่เป็นแม่สาวเพิ่นเลี้ยงลูกบ่ค่อยดี มาใส่นำกันไว้ เบาะไล่ๆ เลี่ยกันมื้อสองมื้อ เดี๋ยวนี้ก็สิให้แม่นี่เลี้ยงประมาณ 26 โตนะครับ เดี๋ยวนี้ให้แม่นี่เลี้ยง เดี๋ยวมื้อนี้ตั้งใจสิจับแม่เพิ่นออกแล้วนะครับ ก็สิให้เพิ่นเอาลูกไปเลี้ยงจักห้าโตนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติ อีกที่เหลือก็จะอนุบาลไว้ในกรงต่อไปนะครับ พอใหญ่สักพักหนึ่งกะ เฮากะค่อยสิย้ายมากรงใหญ่นะครับ เพราะโตเพิ่นบ่สามารถออกจากกรงได้นะครับ อันนี้ก็เกือบ 2 เดือนแล้วครับ ซุมในกรงก็ใหญ่ขึ้นมาแล้ว 40 กว่าโตนะครับ อีกหนึ่งแม่นะครับ แม่นี่ปลงมื้อวานนะครับ นี่ แม่นี่ได้ลูก 11 ตัว 1 วัน 1 วัน 2 วันนะครับ มื้อนี้เข้าวันที่ 2 ก็มีในกรงอีกนะครับ เพราะว่าสร้างความคุ้นเคย ถ้าเฮาเอาเพิ่นลงแล้วเพิ่นก็สิอยู่ในนี่เลย บ่อยากไปไส ไก่น้อยซุมนี้ ไก่น้อยพวกนี้นะครับ เกือบ 2 เดือน เปิดกรงไว้ก็บ่ออกนะครับ ที่เอามาเลี้ยงในกรงนะครับ ที่เคยบอกไปก็เลี้ยงไก่บ้านนะครับ วิถีไก่บ้าน เลี้ยงอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ ปัญหาหลาย ศัตรูมีทั้งหมา เวลาเฮาบ่อยู่ก็เข้ามากัด มาไล่ไก่เฮานะครับ แล้วก็แหลวนะครับ อีกานะครับ เยอะครับ เพราะว่าอยู่นำไฮ่อยู่นำนา แม่นี่ให้ลูก 19 โตคือกันนะครับ ผมก็ได้จับอีกแม่หนึ่งมาใส่ ก็ประมาณมีอยู่ ก็20กว่านะครับประมาณ24 25อันนี้ก็1สัปดาห์ครับพร้อมๆกับฮังข้างนอก ที่ปลงมา แม่สาวใหม่นะครับเพิ่งเคยเลี้ยงลูก มื้อนี้ก็จะ เอาแม่เพิ่นออกเอาออกช่วงแลงนะครับก็เอาออกช่วงแลงให้แม่เพิ่นพาหากินก็สิให้ลูกเพิ่นไปเลี้ยงจัก5ตัวนะครับ เพราะว่า5ตัวนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกว่า จะเลี้ยงลูกรอดบ่ แต่ที่ผมเอามาใส่ในกรงนี่นะครับพวกนี้ บ่ทันมีตายจักโตนะครับ รอดทุกโตซื่นดีพร้อมนะครับ นี่ จากถ่ายเบิ่งครั้งที่แล้วก็คือชุดที่แล้วก็ ขายหมดแล้วนะครับอันนี้ชุดใหม่ อยู่นี่40ตัว40ตัวนะครับ ประมาณ48แล้วครับ ไก่ไข่ที่เห็นนี่ ก็ว่าจะปลดแล้วนะครับ นี่ อยู่กรงข้างนั้นสิเปลี่ยนเป็นเลี้ยงไก่บ้านหมดนะครับเพราะว่า สู้อาหารไก่ไข่บ่ไหวนะครับ แล้วก็จะเข้าปีที่3ด้วยนะครับเริ่มไข่เริ่มน้อยลงแล้ว เปลืองค่าอาหารเราไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารกันนะครับ นี่ครับ แม่นี่ได้ 2-3 อาทิตย์แล้วผมจับแม่ออกแล้วนะครับ ไก่ลูกชุดนี้ มี11ตัว นะครับ11ตัวเดี๋ยวทยอย ปล่อยไก่ไข่ออกนะครับก็สิขายชาวบ้าน ตัวละ50 บาทนะครับ เดี๋ยวค่อยประกาศขายอีกทีหนึ่ง นี่แหละครับ นี่แหละครับเลี้ยงไก่บ้านวิถี ใจเลยนะส่วนผสมนะครับก็จะเลี้ยงแบบนี้เลยนะครับ เราก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราเอาถนัดเรานะครับเอา ตามเราสะดวกอีหลีนะครับเรา เฮ็ด เราก็ศึกษาใน YouTube นะครับช่องทาง YouTube เบิ่งเพิ่นเลี้ยงแนวใดเราก็มาปรับใช้กับเราเอาแต่ที่จริงแล้วก็ต้องเบิ่งเจ้าของล่ะครับว่า เลี้ยงแบบใดง่ายเรานะครับ ก็เฮ็ด ตามเพิ่นเลยก็คงบ่ได้100%ก็มาดัดแปลงปรับใช้นะครับ ผมก็มีวิธีเลี้ยงของผมแบบนี้นะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชม แล้วก็กดไลค์นะครับกด Subscribe ฝากติดตาม ในช่องทาง YouTube นะครับใจวิถีไร่นาสวนผสม แล้วก็แฟนเพจ วิถีไร่นาสวนผสมแบบบ้านๆนะครับ สำหรับผู้ใดมีพื้นที่นะครับ มีพื้นที่นา บ้านอยู่ใกล้นาก็สามารถเฮ็ดคือจั่งซี้ได้นะครับ แต่ก็ต้องเบิ่งพื้นที่เจ้าของนะครับ สะดวกแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าเรามักนะครับ ใจเรามักก็เฮ็ดได้ก็สำบายใจนะครับ ก็รู้สึกดีนะครับ เวลาเห็นไก่เรากินอาหาร มาให้อาหารเพิ่นก็คุ้นแหน่นะครับ รู้สึกดี รู้สึกดีมากกว่านี้ก็คือตอนได้ขายนะครับ ก็น่าจะอีกประมาณ 2 เดือนครับ ไก่ชุดนี้ อีกครั้งหนึ่งครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามในช่องทาง YouTube นะครับ จ๋ายวิถีไร่นาสวนผสม แล้วก็ทางแฟนเพจนะครับ จ๋ายวิถีไร่นาสวนผสมแบบบ้านๆ นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ครั้งหน้าก็จะมีคลิปควายนะครับ เดี๋ยวผมได้ซื้อควายเข้ามาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปควายให้เบิ่งนะครับ ว่าจะโตใหญ่โตน้อยส่ำใดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ